พระเอกเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดสีแดงคือเดาบ่พานแถเอาไม่กันนะ
ลมพัด
โอ้ย มีเดาเสยบอม
สังเกตหมู่เดาโลดหมู่เดาว่าเป็นมาถือแต่เขาเดา
เออทีไปเขาก็แข่ง
อย่าง
รถไป
อุ้ยจะไปต้องเห็นมาใหม่ เนี่ยมึง
มวยสมคู
ครับ ครับผม
มาจากไหนล่ะคะ ห่วยเสียงแอปเสียงแอป สวัสดีไหนล่ะคะ
อ๋อ
โอ้ยมึงก็เฮียต่อห้องว่าอีหามึง เฮ้ยหนีบหนีบเสียงหนีบควายอยู่นี่
สวัสดีเลยจ้าผู้บ่าว
สื่อนกพงศกรครับ
พงศกร
ครับผม
นี่บอกพงศกรอ่ะ
แน่นครับ
นี่บอกพระเอกหมอยดกนกพงศกร
ไม่ไม่ไม่ ไม่ลูก
ครับผมครับ
ไม่
จ๋า
มึงได้ยินเสียงพองกูเลยนี่
พอเสียงพ่อปูกู
อ้าพูดต่อไปสวัสดีไหนเนาะ
ผู้ใดว่าพอปู
เสียงพ่อปูกูเท่า
เสียงพ่อปูตัวนั้นน่ะ
พอยังดิดหนาหีพ่อปูกู
ปอปู พูดต่อไปสวัสดีไหนคะ
ฮอตดีทวีศักดิ์ครับ
ไอ้ฮอตดีทวีศักดิ์ พระเอกหนุ่มนิสัยดีฮอตดีทวีศักดิ์
ครับผม
ได้ยินเคยเห็นแต่ในตู้เย็น
ทอดทัด ตู้เกมมึงสิเสียเนี่ยเหลียงจีฮา
สุดแดงๆนี่สุดแดงๆนี่รู้จักแล้วเลี้ยงเลี้ยงอันเด้เลี้ยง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 อันเด้
พระ ทอแขนแว่นจักรพันธ์
โอ้ย กูมาเสียดายลูกชิ้นกูสิหักแท้บัดนี้
คุณต้องไปสวัสดีไหนคะ ยูฮู
หำใหญ่ต่อโชคศรีชัยครับ
หน้าตาน่ารักกันสิว่ากันอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดปีแล้ว
สิบแปดปี
ครับ
สิบแปดปี ไงป้า มีหมอยไป
อ้าวพี่น้องครับสมมาภาควันแก่เวลาเนาะ มากำคอนเสิร์ตนะครับ หมอลำซุปเปอร์โชว์ระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์ลูกหลานพี่น้องอายไส้พี่น้องเดียวกันเมื่อนี้นำข้อมวลเข้าเสือมาฝากพี่น้องตาช่วยผาม่วนขอบ